ลูกปืนมวล 2 กรัม มีความเร็ว 500 เมตรต่อวินาที วิ่งเข้าชนวัตถุมวล 0.2 กิโลกรัม ซึ่งผูกกับเชือกยาว 2 เมตรในแนวดิ่ง และอยู่นิ่ง ลูกปืนทะลุวัตถุแล้วเคลื่อนที่ต่อไปด้วยความเร็ว 100 เมตรต่อวินาที จงหาว่าขณะที่วัตถุเคลื่อนที่ขึ้นไปได้สูงสุด เส้นเชือกจะทำมุมกับแนวดิ่งกี่องศา เราจะมาดูวิธีการทำโจทย์ข้อนี้กันนะครับ ก่อนอื่นเลย เราก็จะวาดรูปก่อนเพื่อการง่ายในการทำโจทย์นะครับ โจทย์บอกว่าลูกปืนมวล 2 กรัม มีความเร็ว 500 เมตรต่อวินาที พุ่งเข้าชนวัตถุมวล 0.2 กิโลกรัม ถูกกับเชือกยาว 2 เมตร เชือกจะทำมุมกับแนวดิ่งกี่องศาหลังจากขึ้นไปสูงสุด โดยเราจะกำหนดให้หลังจากโดนยิงเนี่ยเชือกจะมาอยู่ที่จุด A ก่อน และที่จุดสูงสุดจะเป็นจุด B เชือกก็ยังคงยาว 2 เมตรเท่าเดิม โดยเรากำหนดให้ทิศขวาเป็นบวกเพื่อง่ายต่อการคำนวณ เมื่อโจทย์ถามว่ามุมทำเท่าไหร่กับตอนแรกใช่ไหมครับ เราจึงกำหนดให้มุมตรงนี้เป็นเซตา พอตรงนี้เป็นเซตาเป็นค่าที่เราต้องการหา เราจะได้ว่า ตรงนี้จะเป็น 2 คอสเซตาคือการแตกออกมา นี่เป็น 2 คอสเซตาตรงนี้นะครับ ส่วนตรงนี้จะเป็น 2 ทั้งหมดยาว 2 เมตรถูกไหมครับ ตรงนี้ทั้งหมดยาว 2 เมตร ตรงนี้ก็จะเป็น 2 ลบ 2 คอสเซตาโดยโจทย์กำหนดว่าเมื่อลูกปืนทะลุออกมาเนี่ย จะวิ่งต่อด้วยความเร็ว 100 เมตรต่อวินาที เราจะมา ดูวิธีการคำนวณกันครับ หลังจากเราวาดรูปเพื่อหา ค่าอะไรต่างๆออกมาหมดแล้ว เพื่อง่ายต่อการคำนวณ เราจะใช้ กฎอนุรักษ์โมเมนตัม ซึ่งสูตรของกฎอนุรักษ์โมเมนตัมก็คือ ซิกมา p ก่อนชน ผลรวมทั้งหมดของโมเมนตัมก่อนชน เท่ากับ ซิกมา p หลังชน ผลรวมทั้งหมดของโมเมนตัมหลังชน โดยที่ สูตรนี้ เรียกว่า กฎ อนุรักษ์ โมเมนตัม เราจะมาดูกันนะครับ จากรูป ก่อนชน มวล 0.2 กิโลกรัมไม่มี ความเร็วนะครับ แต่ว่ามวล 2 กิโลกรัมของกระสุนเนี่ยมีความเร็ว 500 เมตรต่อวินาที โมเมนตัมก่อนชน จึงได้คือ มวลคูณด้วยความเร็วมวลก็คือ 2 กรัม เนื่องจาก ต้องทำให้หน่วยเป็นกิโลกรัม เราจึงหาร 1,000 เพื่อให้ 2 กรัมกลายเป็น กิโลกรัมนะครับ คูณกับความเร็ว ความเร็วก็คือ 500 เมตรต่อวินาที จะเท่ากับโมเมนตัมหลังชน ซึ่งโมเมนตัมหลังชนจะแบ่งได้เป็น ที่จุด A ที่วัตถุจะด้วยเคลื่อนที่ไปด้วยความเร็วค่าหนึ่ง และกระสุน วิ่งออกไปด้วยความเร็ว 100 เมตรต่อวินาที จึงได้ว่า กระสุนก็คือ2 ส่วน 1,000 เช่นเดิม คูณกับความเร็ว ที่วิ่งออกไปก็คือ 100 เมตรต่อวินาที บวกกับ มวลของก้อนนี้ที่เคลื่อนที่ออกไป ซึ่งเราไม่ทราบค่า โดยเราจะกำหนดให้ความตรงนี้เป็นความเร็ว v ซึ่งเราไม่ทราบว่าเท่าไหร่ เราจะต้องการหา 0.2 คูณ v เมื่อเราแก้สมการออกมานะครับ เราจะได้ v เท่ากับ 4 เมตรต่อวินาที มาถึงตอนนี้ เราจะใช้ กฎพลังงานช่วยในการหาว่าเมื่อขึ้นไปได้จุดสูงสุด ได้กี่เมตรแล้วนะครับ เนื่องจากเราทราบความเร็วต้น ความเร็วปลายที่จุดสูงสุดก็ต้องเป็น0เราจะใช้กฎอนุรักษ์พลังงานช่วยในการหาได้ โดยกฎอนุรักษ์พลังงาน สูตรก็คือ ซิกมา E ผลรวมของพลังงานทั้งหมดที่จุด A เท่ากับ ซิกมา E B ผลรวมของพลังงานทั้งหมดที่จุด B อันนี้เรียกกฎ อนุรักษ์ พลังงาน โดยที่ จุด A เนี่ย จะมีความเร็ว v ที่เราหามาได้เมื่อกี้คือ 4 เมตรต่อวินาที และที่จุด B ที่จุดสูงสุด หมายความว่า มีความเร็วตรงนี้ ความเร็ว จะเท่ากับ 0 เราจะใช้อนุรักษ์พลังงาน ทั้งหมดที่จุด A จะเท่ากับพลังงานทั้งหมดที่จุด B ได้ ที่จุด A มีพลังงานมีความเร็วก็มีพลังงาน จลน์ ก็คือ1ส่วน2 m v กำลังสอง เท่ากับ ที่จุด B เป็นจุดสูงสุดไม่มีพลังงานจลน์แต่มีพลังงานศักย์ ก็คือ mgh โดยที่ m สามารถตัดกับ m ได้ เราจะได้ว่า v กำลังสองเท่ากับ 2gs เราทราบค่า v คือ4 4ยกกำลังสองเท่ากับ2คูณ g คือ10คือค่าแรงโน้มถ่วง คูณ h ซึ่ง h ในที่นี้คือเท่าไหร่ ระหว่างจุด A กับจุด B มีระยะต่างกัน คือ ตรงนี้ ซึ่งตรงนี้คือค่าที่เราคิดออกมาได้ตรงนี้ คือ2ลบ2 cos เซตา ที่เราหามาได้ตรงนี้จะเท่ากับ2ลบ2 cos เซตา เราจึงเอาไปแทนได้2ลบ2 cos เซตาคือส่วนสูงของการขึ้นไปครั้งนี้ เราจะได้4กำลังสองเท่ากับ16เท่ากับ2คูณ10คูณกับ2ลบ2 cos เซตา เราจะหาร4ทั้งหมดของสมการ นะครับ จะได้เหลือเป็น 16 หาร 4 คือ 4 หาร 4 สมการตรงนี้จะได้เป็น 10 คูณกับ 1 ลบ cos เซตา จะได้ว่า 1 ลบ cos เซตาเท่ากับ 2 ส่วน 5 ได้ว่า cos เซตาจะเท่ากับ 3 ส่วน 5 โจทย์ถามเซตาเท่าไหร่ cos อะไรได้ 3 ส่วน 5 ให้เวลาคิดประมาณ 10 วินาทีครับ ก็คือ cos 37 ใช่ไหมครับ cos 53 ใช่ไหมครับ cos 53 เท่ากับ 3 ส่วน 5 ดังนั้นเซตาคือ 53 องศา ก็จะเป็นคำตอบของข้อนี้ครับ เดี๋ยวเราจะมาทบทวนวิธีการทำโจทย์ข้อนี้อีกรอบหนึ่งนะครับ ก่อนอื่นเลยเราจะมาอ่านโจทย์กันอีกรอบ ลูกปืนมวล 2 กรัม มีความเร็ว 500 เมตรต่อวินาที วิ่งเข้าชนวัตถุมวล 0.2 กิโลกรัม ซึ่งผูกกับเชือกยาว 2 เมตร ในแนวดิ่ง และอยู่นิ่ง ลูกปืนทะลุวัตถุแล้วเคลื่อนที่ต่อไปด้วยความเร็ว 100 เมตรต่อวินาที จงหาว่าขณะที่วัตถุเคลื่อนที่ขึ้นไปได้สูงสุด เส้นเชือกจะทำมุมกับแนวดิ่งกี่องศา เราจะมาทบทวนวิธีการทำโจทย์ข้อนี้อีกรอบหนึ่งนะครับ มาดูกัน ตอนแรกเราจะวาดรูปออกมาก่อน เพื่อหาค่าต่างๆออกมา ตอนแรกจะมีกระสุนพุ่งเข้าชนกล่องสี่เหลี่ยม และกล่องสี่เหลี่ยมจะเคลื่อนไปที่จุด A และเคลื่อนไปที่จุด B โดยที่จุด A กล่องสี่เหลี่ยมจะมีความเร็วค่าหนึ่ง ซึ่งเราไม่ทราบค่า เราติดค่าไว้ก่อน เราจะสามารถหาได้ดังที่จะกล่าวต่อไปนี้ และกำหนดให้ที่จุดสูงสุดเป็นจุด B โดยกระสุนจะเคลื่อนที่ออกไปด้วยความเร็ว 100 เมตรต่อวินาทีหลังจากนั้น แล้วเราก็สามารถหาความสูงได้ โดยตรงนี้ 2 เมตร เราสามารถแตะตรงนี้มาเป็น2 cos เซตาได้ เนื่องจากเรากำหนดให้ตรงนี้เป็นเซตาซึ่งเราต้องการหา และเนื่องจากเชือกทั้งหมดยาว 2 เมตร ตรงนี้2 cos เซตา ตรงนี้จึงเป็น2ลบ2 cos เซตาซึ่งเท่ากับระยะระหว่าง A ถึง B เราจะมาดูการทำกันครับ ก่อนอื่นเราก็จะใช้กฎอนุรักษ์โมเมนตัมช่วยในการหาความเร็ว v ตรงนี้ได้ ซึ่งสูตรของกฎอนุรักษ์โมเมนตัมก็คือ ซิกมา p ก่อนชน เท่ากับซิกมา p หลังชน ผลรวมทั้งหมดของโมเมนตัมก่อนชน จะเท่ากับผลรวมทั้งหมดของโมเมนตัมหลังชน ซึ่งตรงนี้เราจะเรียกว่า กฎ อนุรักษ์โมเมนตัม โดยก่อนชนก็จะมีกระสุน มวล 2 กรัม ซึ่ง 2 กรัมเนี่ยเราต้องทำให้หน่วยเป็นกิโลกรัม เราจึงต้องหารพัน คูณกับความเร็ว ความเร็วก็คือ 500 เมตรต่อวินาที เนื่องจากกล่อง 0.2 กิโลกรัมไม่มีความเร็วจึงไม่นำมาคิดโมเมนตัมก่อนชน หลังจากชนแล้ว กระสุนมวล 2 กรัม ก็คือ 2 ส่วนพัน เนื่องจากทำเป็นกิโลกรัม จะเคลื่อนที่ด้วยความเร็ว 100 เมตรต่อวินาทีจากที่จุดกำหนด และ กล่องมวล 0.2 กรัม จะเคลื่อนที่ด้วยความเร็ว v ซึ่งเราไม่ทราบค่าติดไว้ก่อน เราจะแก้สมการหาค่า v ออกมาได้เท่ากับ 4 เมตรต่อวินาที หลังจากได้ค่า v ออกมาแล้ว เราสามารถนำค่า v ไปใช้กฎอนุรักษ์พลังงานเพื่อ หาค่าซีตาได้ โดยเราจะใช้ กฎอนุรักษ์พลังงานที่ว่า ซิกมา e ที่จุด A จะเท่ากับซิกมา e ที่จุด B ตรงนี้เราจะเรียกว่ากฎอนุรักษ์พลังงาน โดยผลรวมของพลังงานทั้งหมดที่จุด A จะเท่ากับผลรวมของพลังงานทั้งหมดที่จุด B ซึ่งที่จุด A วัตถุมีความเร็ว v เท่ากับ 4 เมตรต่อวินาทีที่เราหามาได้แล้วนั้น หลังที่จุดสูงสุดวัตถุไม่มีพลังงานจลน์เนื่องจากไม่มีความเร็ว จึงมีแต่พลังงานศักย์ แต่ว่าที่จุด B มีแต่พลังงานศักย์ที่จุด A มีแต่พลังงานจลน์ เราจึงใช้สูตรได้เป็น 1/2 mv กำลังสองเท่ากับ mgh จะได้ว่า v กำลังสองเท่ากับ 2gh แทนค่าลงไปแล้วได้ v ที่คิดออกมาได้เมื่อกี้คือ 4 แทน 4 ลงไปเป็น 4 กำลังสองเท่ากับ 2 คูณค่า g ค่า g ปกติมาตรฐานคือ 10 เป็นค่า gravity คูณกับ s s ในที่นี้คือ s ระหว่างจุด A ถึงจุด B โดยเราหาออกมาแล้วก็คือค่าตรงนี้ จุด A ไปจุด B ต่างกัน2ลบ2 cos เซตา จึงใส่ s เป็น2ลบ2 cos เซตา ได้ว่า 4 กำลังสองเท่ากับ 16 เท่ากับ2คูณ10คูณ2ลบ2 cos เซตา ซึ่งเราจะหาร 4 ตลอดทั้งสมการ เราจะนำมา สมการนี้นะ หาร 4 16 หาร 4 ได้ 4 2 คูณกับ 2 ในวงเล็บ หาร 4 จะเหลือเป็น 10 คูณกับ 1 ลบคอสเซตา จะได้ว่า 1 ลบคอสเซตาเท่ากับ 2 ส่วน 5 และคอสเซตาเท่ากับ 3 ส่วน 5 ซึ่งคอส53 จะเท่ากับ 3 ส่วน 5 หมายความว่าเซตาคือ 53 โจทย์ถามเซตาเท่าไหร่ เซตาคือมุมที่ทำระหว่างแนวดิ่ง ซึ่งก็คือตรงนี้ที่ขึ้นไปได้สูงสุด สูงสุดตรงนี้ เรากำหนดเซตาขึ้นมาเอง โจทย์ถามมุมตรงนี้ ซึ่งเราคิดออกมาได้เป็น 53 เราจึงตอบว่ามุมนี้เท่ากับ 53 องศา เป็นคำตอบของข้อนี้ครับ